สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับน้องฮักแพง แล้วก็แฟนคลับน้องมานะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมกับหนุ่มภูลังกา หน้าแหล่ๆ หัวหงอกๆ ก่อนสินอนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปชมคลิปสั้นๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนิวเจน นิวเจน ทีมสังกะลีเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มภูลังกาฟังเสียงแล้ว โอ้ย สังกะลีหยังมาโพดมาโพดพี่น้องเอ้ย เสียงหยังก็มาโพดมาโพดเด้ สังกะลีน้อยแหม โอ้โห ลูกคอ 80 ชั้นพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้องเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง ไปชมคลิปความน่ารักกับเสียงอันลูกคออันที่มหัศจรรย์ของทีมสังกะลีพร้อมๆ กันเลยพี่น้อง ไปเลย
ละสังกะลีหนุ่มน้อยนานา คอยเบิ่งปฏิบัติ รักษาศีลของวัดอยู่นาหลวงตาเจ้า และได้มาเนาอยู่กลางน้ำทะเลหลวงกว้างใหญ่ ก่อแก้วพิสดารบอกไว้อยู่กลางน้ำแม่กสิณ ละพระมุนินทร์สั่งไว้ น้องสั่งไว้ อย่าออกเที่ยวนะทางไกล เกรงสิเป็นเวรภัยแล่น้ำลงมาตอง จึงได้มองไปหน้าทะเลหลวงกว้างใหญ่ อากาศใสเด้อส่องฟ้ามาแล้ว 1 โมง โอ้ยเด้น้อ โอ้ย เอ้ย ละนา กล่าวสัมมาคารวะ หมู่ข้าเป็นสังกะลีน้อยคอยรับใช้หลวงตา แต่เอ๊ะ เสี่ยว สวยปานนี้แล้วเด้ เป็นหยังคือบ่เห็นหลวงตาออกมาเนาะเสี่ยว
นั่นติเสี่ยว สวยปานนี้แล้วหลวงตาก็ยังบ่ออกมาอยู่
สงสัยลาวภาวนาอยู่ในถ้ำ
ภาวนาอยู่ในถ้ำ
แม่น
ภาวนาอีกแล้ว
เสียงเป็นหยัง
ภาวนาอยู่เบิดปี
จังซี่ซะ เฮาอยู่กับหลวงตามาหลายปีแล้ว โดนบ่โดนเบิ่งหนวดเฮาดู ห่วย ว่าแล้วมันจะบอกคำนี้ เฮาได้วิชาจีบสาวตัวเสี่ยว
วิชาจีบสาว
แม่น
เป็นจังได๋ ตัวสอนเฮาแหน่ลูก ตัวสอนมาเฮาแหน่
ถ้าอยากฮู้ นำเฮามา เฮาสิพาไปหาหลวง ตาอยู่ในถ้ำ
เอากระสันกับไปมันสิแจ้งแล้ว
เอาเต้
สวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผม แสงอาทิตย์กับฟ้าที่ดวงชาวนามาอาทิตย์มารัก
เป็นจั่งใดพี่น้อง หลังจากชมคลิปจบลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สังกะลีแม่นพี่น้องมาโพดมาโพเด้อพี่น้องเอ้ย หนุ่มภูลังกาเห็นแล้วก็ยิ้มตามเลย สังกะลีหยังมาเสียงดีกะดอกกะเดี้ย มีแต่นิวเจนเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีทีมนิวเจนนี่ สุดยอด อนาคตไกลแน่นอนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ พัฒนาไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะน้องก้องกับน้องสกายนี่บ่ต้องห่วงเลยล่ะพี่น้อง อนาคตไกลแน่นอนเลย เอา ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกา แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มภูลังกาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นสิไร้สาระหรือมีสาระก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังให้กำลังใจกันตลอดมา เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ